สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผม MalagorMan และหนังเก่าที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า The Devil Below ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรื่องราวได้เริ่มต้นขึ้นด้วยภาพดินยุบเป็นหลุมลึก ตามด้วยภาพระเบิดหินในเมือง บรรยากาศในนั้นเต็มไปด้วยผู้คนที่กำลังใช้แรงงานกันอย่างเร่งรีบ ในกลุ่มคนเหล่านี้ เขาได้เล่าถึงซัตแมนที่กำลังทำงานอยู่กับลูกชาย ทั้งสองเนื้อตัวเปรอะเปื้อนเต็มไปด้วยฝุ่น สวมเสื้อผ้าเก่าๆและมอมแมม ที่ระบุได้ทันทีว่า พวกเขาเป็นคนงานในเหมืองนี้อย่างแน่นอน ผู้เป็นลูกชายได้เล่าให้พ่อฟังถึงเพื่อนร่วมงานที่เพิ่งประสบอุบัติเหตุ เขาขอร้องให้พ่อของเขาช่วยเมตตา เพราะเด็กคนนั้นเป็นเด็กดีเป็นอย่างมาก แต่ซัตแมนซึ่งเป็นหัวหน้าคุมงาน เขานั้นก็ได้แต่ถอนใจ ก่อนจะตอบกลับไปว่า ยังไงก็ต้องไล่เขาออก แม้เด็กคนนั้นจะมีปัญหาส่วนตัว แต่งานก็คืองาน ลูกชายของเขาฟังแล้วก็เศร้า เขาพยายามขอให้พ่อของเขาให้โอกาสอีกครั้ง เพราะเขาเชื่อจริงๆว่า เพื่อนของเขานั้นเป็นคนดีเป็นอย่างมาก แต่ซัตแมนกลับไม่สนใจ และก็เดินหนีไปโดยที่ไม่ได้พูดอะไรอีกเลย ในระหว่างที่ลูกชายเดินอยู่ จู่ๆก็มีสัตว์ประหลาดพุ่งมาชนเขา จนเซไปหลบหลังตู้คอนเทนเนอร์ ซัตแมนรีบวิ่งไปดู ปรากฏว่าลูกชายของเขาเกือบจะตกลงไปในหลุม เขาคว้ามือไว้ทันแล้วก็พยายามดึงขึ้นมา แต่ทว่าจู่ๆ มันก็มีบางอย่างโจมตีซัตแมนจนกระเด็น พอเขาตั้งหลักลุกขึ้นมาได้ ลูกชายของเขาก็กลับหายตัวไปแล้ว ก่อนจะเหลือบไปเห็นใบหน้าลูกชาย ที่เต็มไปด้วยเลือดและรอยฟกช้ำ เขานั้นกำลังพยายามดิ้นรนเอาชีวิตรอด แต่ทว่าสุดท้าย บางอย่างที่น่าสะพรึงกลัว ก็ได้ลากลูกชายของเขาหายไปในความมืด หนึ่งปีให้หลัง แอเรียน เธอกำลังอ่านบทความหลายฉบับเกี่ยวกับชุมฮิล พร้อมกับขีดเขียนแผนที่อย่างจริงจัง ใบหน้าของเธอนั้นดูตั้งใจสุดๆ ถึงแม้จะดูเหมือนคนชอบผจญภัย แต่จริงๆแล้วเธอมีเหตุผลส่วนตัวบางอย่าง ที่อยากจะค้นหาความจริงเกี่ยวกับซุมฮิล เอเรียนได้รับข้อความเสียงจากดาเรนบอกว่ากำลังจัดของเพื่อที่จะนัดเจอกันในวันพรุ่งนี้ หลังจากวางสาย เอเดรียนก็หยิบรูปขึ้นมาดู แล้วก็เขียนชื่อข้อมูลกำกับรูปเหล่านั้น เหมือนกับว่าเธอได้ทำการตรวจสอบประวัติของพวกเขา แถมยังติดตามพวกเขาอย่างละเอียด เธอได้หยิบรูปถ่ายขึ้นมาอีกใบ และก็จ้องมองมันด้วยสายตาที่คิดถึงวันหวาน ซึ่งมันก็เป็นภาพสมัยเด็กที่เธอนั้นถ่ายคู่กับพ่อ ในวันต่อมา เอเรนก็ออกเดินทางไปชุมฮิล พร้อมกับทีมที่เตรียมตัวกันมาแล้ว ทีมนี้มีนักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่าดาเรน และลูกทีมได้แก่ วอน เทอรี่ และคนสุดท้ายก็คือเจมส์ ในระหว่างเดินทาง พวกเขาก็ได้ถามเอเรียนว่า ก่อนหน้านี้มีคนพยายามจะมาที่นี่กี่คนแล้ว แต่เอเรียนก็ตัดบทและบอกว่า มันคือข้อมูลธุรกิจของลูกค้าซึ่งเธอไม่สามารถเปิดเผยได้ความจริงแล้วก็คือ ซุมฮิลหายไปจากแผนที่ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และก็ไม่มีใครรู้เลยว่าชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นหายไปไหน ทีมคนอื่นพากันออกความคิดเห็น โดยเฉพาะโทรี่ที่ดูเหมือนจะตื่นเต้นเป็นพิเศษเขาบ่นตลอดทางว่าทำไมถึงไม่มีแผนที่บันทึกเส้นทางไปที่นั่น แถมถนนที่พวกเขากำลังเดินทางอยู่นั้น ก็ยังไม่มีชื่ออีกต่างหาก ในเวลาต่อมา พวกเขาก็ได้แวะที่ปั๊มเพื่อเติมเสบียง เอเรียนลงจากรถแล้วก็บอกให้พวกนั้นรอในรถแต่ทว่าทีมก็พากันลงมาด้วยในขณะนั้น ดาเรนเดินไปถามวอนว่าโอเคไหม วอนก็พยักหน้าส่งสัญญาณว่าไม่เป็นอะไรแต่ในมือของเขากำหินสีดำ ที่มีสัญลักษณ์รูปไม้กางเขนทางด้านของเอเรนเองก็เดินเข้าไปในร้าน ข้างในนั้นดูมืดสลัว มีเพียงไฟหลอดเล็กๆที่ส่องเหมือนแสงเทียน และก็ยังมีขวดโหลใส่ของประหลาดวางเต็มไปหมด เธอได้หยิบน้ำดื่มกับน้ำยาหล่อเย็น จากนั้นก็นำมาจ่ายเงิน ต่อมาเอเรียนก็ถามเจ้าของร้านถึงทางไปชุมฮิล ทันทีที่เจ้าของร้านได้ยินชื่อเขานั้นก็ทำหน้าตาตกใจ และสีหน้าของอีกคนที่อยู่ในร้านก็ดูมีพิรุธ สักพักเจ้าของร้านก็แกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องเขาส่ายหัวแล้วก็บอกว่าตัวเองนั้นไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลย แต่เอเรนก็ยังเซ้าซี้ถามต่อชายคนนั้นก็เปลี่ยนสีหน้าและก็แนะนำให้เธอย้อนกลับไปทางเดิมที่จะมา น้ำเสียงของเขานั้นแฝงไปด้วยความห่วง เหมือนจะบอกเป็นนัยๆว่าที่ที่พวกเขากำลังจะไปนั้นอันตรายเป็นอย่างมาก หลังจากได้ยินแบบนั้นแอเรียนก็ออกจากร้านโดยไม่พูดอะไรอีกเลยแต่เธอก็ไม่รู้เลยว่าทันทีที่เธอเดินพ้นประตูออกมานั้นเจ้าของร้านก็รีบโทรศัพท์หาใครบางคน หลังจากที่เอเรียนกลับมาที่รถทุกคนก็ได้ถามเธอว่าใกล้ถึงหรือยังเธอก็โกหกว่าใกล้ถึงแล้วซึ่งมันก็ทำให้เห็นชัดเจนว่า เธอนั้นจะต้องมีอะไรบางอย่างปิดบังไว้อย่างแน่นอน หลังจากที่ออกเดินทาง วอนก็เริ่มแสดงความกังวล และเขาก็ได้บอกกับดาเรนว่าเราไม่ควรจะอยู่ที่นี่เราควรจะพากันกลับไปได้แล้ว เหมือนมีบางอย่างที่เขาเชื่อว่า มันไม่ได้มีอยู่จริง และในขณะนั้น จู่ๆก็มีรถอีกคันโผล่ตามหลังพวกเขาพอขับไปเรื่อยๆความเร็วของรถคันนั้นก็กลับช้าลง ทำให้เอเรียนเริ่มเอะใจว่า ทุกคนนั้นกำลังถูกตามอยู่ เธอก็เลยหักพวงมาลัยเปลี่ยนเส้นทางทันที ทุกคนในรถเริ่มแตกตื่น บอกให้เธอขับช้าลงแต่เธอก็ยังไม่สนใจ จนกระทั่งเห็นว่า รถที่ตามมานั้นชะลอรถไปแล้วเธอก็เลยขับรถเข้าไปในเส้นทางเล็กๆข้างทางปรากฏว่ารถที่ตามมาจริงๆแล้วต้องการต้อนให้พวกเขาออกนอกเส้นทางนั่นเองไอเรียนก็เลยสรุปได้ว่า จุดที่รถคันนั้นชะลอคือตำแหน่งสำคัญที่พวกมันไม่อยากให้พวกเขาผ่านไป พวกเขาก็เลยตัดสินใจย้อนกลับไปและเริ่มมองหาทางแยกไม่นานก็ได้เจอกับรั้วไฟอยู่กลางป่า ดาเรนเดินเข้าไปจะเปิดประตูรั้วแต่ก็โชคดีที่เอเรียนคว้าแขนไว้ได้ทัน และบอกว่ารั้วมันมีไฟฟ้าชอนที่ยังดูระแวงก็เอ่ยขึ้นมาว่าทำไมถึงติดรั้วไฟฟ้าไว้กลางป่าแบบนี้พวกนั้นคงไม่อยากให้ใครเข้ามาในเขตนี้อย่างแน่นอน หลังจากนั้นทุกคนก็ได้เคลียร์เส้นทางและก็พากันปีนข้ามรั้ว เมื่อเข้าไปข้างใน พวกเขาก็ได้พบกับเมืองร้างแห่งชุมฮิล จนกระทั่งก่อนพระอาทิตย์ตกดิน ทุกคนก็ได้เจอกับทำเลดีๆริมสาบเงียบๆก็เลยตัดสินใจตั้งแคมป์ที่นั่น ในระหว่างทานอาหารอยู่นั้นทุกคนก็เลยพูดถึงเรื่องชุมฮิล ว่าทำไมมันถึงได้หายไปจากแผนที่ ดาเรนก็เลยเสนอทฤษฎีว่า บางทีอาจจะมีหลุมยุบขนาดใหญ่เกิดขึ้นและปล่อยแก๊สพิษออกมาทำลายทุกระบบแต่เพื่อนๆของดาเรนกลับไม่เห็นด้วย เขาก็เลยยกเรื่องของรัสเซียขึ้นมา ที่ไซบีเรียก็เคยมีหลุมลึกกว่ากิโล แล้วพอเอาไมโครโฟนหย่อนลงไป พวกเขาก็ได้ยินเสียงสะท้อนคล้ายกับคนที่กำลังกรีดร้องอยู่ในนั้นดาเรนฟังแล้วก็ถึงกับหงุดหงิดแต่ทว่าชอนเขาก็ยังยืนยันอย่างหนักแน่น ว่าภัยธรรมชาติอาจไม่ใช่เหตุผลจริงๆ ที่ทำให้เมืองแห่งนี้ล่มสลายเขาเชื่อว่าจะต้องมีความลับบางอย่างซ่อนไว้อย่างแน่นอน อีกด้านหนึ่งของป่ามีคนสามคนเดินเข้ามาสำรวจหนึ่งในนั้นมีชื่อว่าเชลบี้และก็เพื่อนของเธออีกสองคนภารกิจของพวกเขาก็คือซ่อมรั้วไฟฟ้าก่อนหน้าที่มันถูกทำลายตอนแรกทั้งสามก็ดูกังวลเพราะคิดว่าอาจจะเป็นฝีมือของสัตว์แต่แล้วหนึ่งในนั้นก็ได้ย่อตัวลงไปตรวจสอบนั่นก็เลยทำให้พวกเขารู้ว่าสายไฟนั้นมันถูกตัดโดยฝีมือของคน หลังจากนั้นสี่ก็ได้เดินสำรวจต่อจนมาเจอกับรั้วที่ล้มทับหลุมอยู่ซึ่งตรงนั้นก็มีรูเล็กๆเขาได้โน้มตัวเอาหูเข้าไปฟัง และจู่ๆก็มีบางอย่างโผล่ออกมาจากรูนั้น มันจู่โจมเขาอย่างรวดเร็วและก็จัดการเขาจนตุยคาที่ในระหว่างที่คนงานกำลังซ่อมสายไฟอยู่นั้นสัตว์แมนก็มาถึงเขาถามถึงเรื่องเอเรียนกับเพื่อนๆของเธอ ดูเหมือนว่าพวกเขายังไม่รู้ว่า มีคนบุกรุกเข้ามาในเขตนี้แล้วคนงานก็เลยตอบว่าพวกเขาเผลอทำให้กลุ่มนั้นตกใจ คงจะหนีไปแล้วสัตว์แมนก็เลยยังไม่ไว้วางใจ และบอกว่าอย่าให้พวกนั้นกลับมาอีก ในวันรุ่งเช้าแอเรนกับทีมก็ยังคงเดินหน้าต่อพวกเขาลัดเลาะเข้าไปในป่าและก็บังเอิญเจอกับโฟมซับเสียง แบบที่มันใช้ในสตูดิโอคาเรนถึงกับขมวดคิ้วและก็สงสัยว่าใครเป็นคนเอาโฟมนี้มาปิดเสียงกลางป่าแบบนี้ หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เจอกับหลุมยักษ์แห่งชุมฮิลแต่ยังไม่ทันได้สำรวจมากนักรถคันเดียวกับที่ตามพวกเขามาก็ได้มาถึง ทุกคนก็เลยรีบซ่อนตัว พอแน่ใจว่าไม่มีใครตามมาแล้ว ทุกคนก็เลยตัดสินใจละทิ้งหลุมนั่นแล้วก็เดินต่อไป หลังจากเดินผ่านป่าไปได้สักพักพวกเขาก็มาโผล่ที่หมู่บ้านร้างเล็กๆแห่งหนึ่ง ดูเหมือนจะถูกทิ้งร้างไว้นานมากแล้วนั่นก็เลยทำให้ทุกคนรีบเข้าไปสำรวจทันทีพวกเขาได้เห็นบ้านหลังหนึ่ง ที่ดูเหมือนจะเคยเป็นร้านค้า แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยหมอกจางๆ ทุกคนก็เลยมองไปรอบๆและใช้กล้องถ่ายไว้เป็นหลักฐานแอเรียนได้เห็นประตูบานหนึ่งก็เลยเปิดออกก่อนจะพบว่ามันก็คือเมืองร้างแห่งชุมหิวที่พวกเขาตามหานั่นเองควันลอยขึ้นจากหลุมประหลาดหลายหลุมซึ่งก็ถูกล้อมด้วยรั้วไฟฟ้าพวกเขาได้เดินเข้าไปใกล้หลุมที่ใหญ่ที่สุดและก็พบว่ามันมีรั้วไฟฟ้ารอบๆหลายชั้นคนก็เลยช่วยกันรื้อออกและวางเครื่องสแกนกลับกล้องลงไปในหลุม ในขณะที่เทอรี่กำลังตรวจสอบอยู่นั้น เขาก็ได้ยินเสียงแทรกดังเข้ามาในหูฟังจนสะดุ้งเขาจึงรีบถอดหูฟังออก ทำให้ทุกคนได้ยินเสียงนั้นด้วยเช่นกันลักษณะของเสียงมันเหมือนกับเสียงคำรามกึกก้องของสัตว์บางอย่าง พวกเขาก็เลยสงสัยว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับเทอรี่เมื่อขาของเขาพันกับเชือกของกล้อง พอเงยหน้าขึ้นมาอีกทีมันก็มีบางอย่างกระชากตัวเขาลงไปในหลุมทุกคนรีบวิ่งเข้าไปช่วยแต่สุดท้ายก็ไม่ทันเทอรี่ถูกลากหายเข้าไปในหลุมมืดพร้อมกับเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ด้วยความร้อนใจ เอเรียนกับเจมี่ก็เลยปีนลงไปในหลุมและพวกเขาก็ได้ยินเสียงคำรามแปลกๆแต่ก็ไม่ได้พบกับร่องรอยของเทอรี่ ทางด้านด้านบนชายแปลกหน้าคนหนึ่งก็ได้เดินเข้ามาเขานั้นดูเหมือนจะโมโหเป็นอย่างมากเมื่อเห็นว่าหลุมเหมืองนี้ถูกเปิดเอาไว้ชายคนนั้นได้ชักปืนออกมาขู่ให้ทุกคนถอยออกไปจากพื้นที่ไดเรนกับชอนก็พยายามอธิบายว่าทีมของพวกเขายังมีคนติดอยู่ข้างในนั่นแต่ชายคนนั้นกลับไม่สนใจ เขาก็เลยตัดเชือกเส้นหนึ่งที่หย่อนลงไป เพื่อที่จะปิดปากทางเอาไว้ด้วยความจนตรอกชอนก็เลยคว้าหินขึ้นมาทุบหัวชายคนนั้นจนสลบไป ในหลุมแอเรียนก็เห็นเชือกที่ถูกตัดจนตกใจก็เลยชวนเจมส์กลับขึ้นไปด้านบน พอขึ้นมาได้ทั้งคู่ก็ได้เห็นชายแปลกหน้าที่หมดสติอยู่ตรงนั้นก็เลยฉวยโอกาสขโมยรถของเขาหนี ทางด้านของชอนเขาก็โกรธจัดและก็หันไปด่าดาเรนว่าที่พวกเขาจะต้องตกอยู่ในสถานการณ์เลวร้ายแบบนี้ก็เพราะเป็นการตามหาเมืองบ้าๆของเธอ ซึ่งก็ไม่มีใครให้มึงมานะทั้งคู่ก็เลยทะเลาะกันอย่างรุนแรงทว่ารถก็ตกลงไปในร่องทางแอเรียนก็เห็นว่าเสียเวลาไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วก็เลยเสนอเดินทางต่อด้วยเท้าเธอย้ำว่าจะต้องรีบไปให้ถึงรั้วไฟฟ้าก่อนจะมืด กลับไปที่เหมืองชายแปลกหน้าที่สลบไปก็ฟื้นขึ้นมาและรถของเขาก็ดันหายไป เขารีบโทรกลับไปที่สถานีแต่ไม่นานสิ่งมีชีวิตประหลาดก็โผล่มาแล้วก็ลากตัวเขาหายเข้าไปในความมืดส่วนเอเรียนก็ค่อยๆเดินต่ออย่างระมัดระวังแต่แล้วเสียงกรีดร้องอันน่าสยดสยองของบางสิ่งก็ดังแว่วออกมา ทุกคนตกใจก็เลยรีบปิดไฟฉาย แล้วเปลี่ยนมาใช้โหมดตอนกลางคืน ในความเงียบงัน สัตว์ประหลาดก็พุ่งออกมาโจมตีอย่างรวดเร็วชอนถูกมันจับไปต่อหน้าต่อตาส่วนเอเรียนดาเรนเจมโชคดีที่ยังหนีรอดมาได้ และพวกเขาก็บังเอิญเจอกับรถบรรทุกที่ผ่านมา และก็สามารถหนีออกมาได้โดยที่ทิ้งชอนไว้เบื้องหลังส่วนทางด้านของรถบรรทุกพวกเขาได้ขับไปถึงฐานของชัตแมนพร้อมกับผู้รอดชีวิตสามคนจากนั้นทุกคนก็ถูกพาเข้าไปในห้องห้องหนึ่งในห้องนั้น พวกเขาได้เห็นรูปถ่ายสิ่งมีชีวิตหน้าตาประหลาดเต็มไปหมด สักพักซัตแมนก็ได้เดินเข้ามาเชลบีก็ได้รายงานเรื่องที่เกิดขึ้น พอดาเรนได้ยินชื่อของเดล เขาก็จำได้ว่าเดลเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งบริษัทเหมืองแห่งนี้ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเดลก็เกี่ยวข้องกับเมืองนี้ตั้งแต่แรกซักแมนก็เลยซักถามดาเรนได้แต่ตอบเรียบๆว่าทุกอย่างมันเป็นอดีตไปแล้วตอนนี้ผมเป็นแค่คนเฝ้าดูแลที่นี่ดาเรนก็เลยย้อนถามกลับว่าทำไมถึงต้องทำขนาดนี้ซัตแมนก็เลยตอบอย่างเสียงหนักแน่นเขาทำทั้งหมดนี้เพื่อปกป้องคนอย่างพวกนายเอเรียนที่อยากรู้ความจริง ก็เลยถามว่าแล้วสถานที่แห่งนี้มันมีอะไรกันแน่ ซัตแมนสบตาเธอด้วยสีหน้าเรียบเฉย ก่อนจะพูดว่าสำหรับบางคนที่นี่ก็คือหลุมมืดของปีศาจแต่สำหรับเรามันคือแดนชำระบาปก่อนที่จะอธิบายต่อเชลบีก็ได้รับข้อความทางวิทยุเธอได้ยินว่าพวกสัตว์ประหลาดกำลังกระจายตัวทั่วบริเวณ เชลบีที่เป็นกังวลเรื่องหลุมยุบที่เอเรียนเคยพูดถึงก็เลยถามดาเรนอย่างดุดันว่าหลุมนั้นมันอยู่ที่ไหนสัตว์แมนก็เลยสั่งให้พวกเขารีบปิดผนึกหลุมนั่น ก่อนที่มันจะสายเกินไป คนก็เลยออกจากห้องและก็เหลือเพียงซัตแมนที่อยู่ในนั้น ในระหว่างที่พวกเขากำลังเดินทางเชลบีก็ได้รับการติดต่อจากวิทยุอีกครั้งและก็มีเสียงเตือนว่า พวกสัตว์ประหลาดกระจายตัวอยู่รอบๆและไม่ควรเดินหน้าไปอีก ในขณะนั้นเอลรอยหนึ่งในลูกทีมก็ได้สละตัวเองเพื่อล่อสัตว์ประหลาดไปอีกทางและก็เปิดโอกาสให้พวกที่เหลือแอบเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง ในสถานที่แห่งนั้นเชลบีให้ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดโดยเธอได้บอกว่า มันถูกดึงดูดด้วยเสียง มันมีหนวดประหลาดที่สามารถทำให้คนเป็นอัมพาตทันใดนั้นเองพวกสัตว์ประหลาดก็โจมตีเข้าใส่ทำให้พวกเขาต้องลงหนีไปอุโมงค์ใต้ดินณกลางอุโมงค์เชลบีก็ตัดสินใจแยกตัวออกไปล่อสัตว์ประหลาดและก็ช่วยให้คนที่เหลือหนีไปได้แต่ไม่นานทั้งสามก็ได้เจอกับสัตว์ประหลาดเต็มๆเจมพยายามจะขว้างระเบิดสู้แต่สัตว์ประหลาดคว้าระเบิดแล้วก็ปาคืนมา การระเบิดทำให้เจมบาดเจ็บและก็ถูกลากตัวออกไป ในตอนนี้เหลือเพียงเอเรียนกับดาเรน ดาเรนทรุดลงกับผืน และก็สารภาพทั้งน้ำตาว่า จริงๆแล้วพวกเขามาที่นี่ เพราะบริษัทเอกชน ที่อยากจะเข้ามายึดที่แห่งนี้ ซึ่งผลตอบแทนก็คือเขาจะได้ค่าตอบแทนก้อนโต เลยยอมเสี่ยงมาที่นี่ ทางด้านของซัตแมนและทีม ที่ตอนนี้อยู่ใกล้ๆรั้ว พวกเขาก็เตรียมพร้อมรับมือกับพวกมัน เอเรียนที่กำลังอยู่ในอุโมงค์ก็ได้ยินเสียงสัตว์ประหลาดดังขึ้น เธอค่อยๆโผล่ออกไปดู แต่ทันใดนั้น เธอกลับถูกพวกมันซุ่มโจมตีและก็ถูกจับตัวไป ไม่นานหลังจากนั้น แอเดรียนก็ฟื้นขึ้นมาและก็พบว่า ตัวเองอยู่บนเรือของสัตว์ประหลาด เธอไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น และสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของเธอนั้นมันคืออะไรกันแน่ เรือลำนี้มันถูกบังคับโดยสัตว์ประหลาด ซึ่งตอนนี้มันยังลากศพของเชลบี้มาด้วย สัตว์ประหลาดที่บังคับเรือมีหน้าตาน่ากลัว มันพาเธอไปยังจุดหมาย และเมื่อเธอพยายามต่อต้าน มันก็ฟาดเธอจนสลบไปอีกครั้ง หลายชั่วโมงต่อมา แอเรียนตื่นขึ้นมาและพบว่าตัวเองอยู่กับดาเรนและชอน พร้อมกับสัตว์ประหลาดยักษ์ที่คาดว่าน่าจะเป็นราชินีของเผ่ามัน ชอนที่เหมือนจะเข้าใจอะไรบางอย่างก็อธิบายว่า สัตว์ประหลาดพวกนี้มันขยายอาณาจักรเหมือนกับมด แต่ในระหว่างที่พูด มันก็โผล่มาจับชอนลากไปให้กับราชินี และชอนก็กลายเป็นอาหารของมันในที่สุด ส่วนเอเรียนก็ถูกลากมาเป็นรายต่อไป แต่ก่อนที่ราชินีจะได้ทำอะไร เธอก็รีบยัดระเบิดเข้าไปในปากของมัน และก็ฉวยโอกาสรีบพาดาเรนหนี ในขณะนั้น ราชินีก็ทรุดลงและก็ตุยในที่สุด ทั้งสองก็เลยกลับไปที่หลุม และก็ใช้เชือกปีนขึ้นไป แต่ฝูงสัตว์ประหลาดก็คงตามมา ซึ่งมันก็ปีนขึ้นมาเกือบจะถึงเอเรียนแล้ว และด้วยความสิ้นหวัง ดาเรนก็เลยตัดเชือกทิ้ง ยอมเสียสละตัวเองเพื่อให้เอเรียนรอด และถูกพวกมันลากไปต่อหน้าต่อตา จากนั้นแอเรียนก็ค่อยๆดึงตัวเองขึ้นมาจากปากหลุม และก็ได้เจอกับเจ้าของปั๊มน้ำมันที่เคยเตือนเธอ และเขานั้นก็กำลังจะตัดเชือกทิ้ง แต่ก็โชคดีที่ซัตแมนมาถึง เขาก็เลยผลักชายคนนั้นออกแล้วก็ช่วยเธอ ในขณะนั้นฝูงสัตว์ประหลาดก็โผล่ขึ้นมาจากหลุม แต่ทีมของซัตแมนก็ใช้ไฟเผามัน ก่อนจะปิดผนึกหลุมแบบถาวร ในเช้าวันต่อมา ซัตแมนก็ขับรถพาแอนเรนกลับไปที่รถของเธอ ซึ่งเขาก็ได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้เธอฟัง พวกสัตว์ประหลาดมันพรากลูกชายของเขาไป และตั้งแต่นั้นเขาก็ทุ่มเทเพื่อล้างแค้นพวกมัน เอเรนบอกว่า เราควรบอกให้ทุกคนรู้เรื่องสัตว์ประหลาดพวกนี้ แต่ซัตแมนก็ส่ายหัวแล้วก็บอกว่า โลกของเรายังไม่พร้อมที่จะรับรู้ความจริง เคยมีคนบอกแล้ว แต่ทุกคนบอกว่ามันเป็นเรื่องเลวไหล และสุดท้ายก็ต้องมาจบชีวิตลงให้กับพวกมัน และหนังก็ตัดจบลง หลังจากที่ดูเรื่องนี้จบนะครับ ผมก็เลยมีข้อคิดมาให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ คือในเมืองแห่งนี้เนี่ยมันจะมีบริษัทเหมืองครับ เขาเนี่ยเจอบางอย่างที่ผิดปกติใช่ปะ แต่พวกเขาเนี่ยก็เลือกที่จะปิดเงียบ เพราะกลัวว่าจะเสียผลประโยชน์นั่นเอง ผลก็คือเกิดหายนะเกิดขึ้นครับ และมันก็บานปลายเกินที่จะควบคุม สิ่งที่ได้จากข้อคิดนี้ครับก็คือบางครั้งเนี่ยสิ่งที่เราไม่กล้าบอกความจริง มันก็คือไฟที่อาจจะลามบ้านทางหลังได้ ซึ่งในความจริงครับเราเองเนี่ยก็เคยเจอสิ่งที่ผิดปกติในใจ เช่นความเครียดปัญหาครอบครัว ความรู้สึกผิดหรือเรื่องที่มันไม่โอเค แต่เราก็กลัว กลัวคนอื่นนั้นจะมองไม่เหมือนเดิม กลัวว่าจะเสียหน้า หรือถ้าพูดออกไปเนี่ยทุกอย่างอาจจะพัง เราก็เลยเลือกที่จะเงียบ แต่ความเงียบครับมันไม่ได้ทำให้ปัญหานั้นหายไป มันก็แค่ซ่อนปีศาจไว้ใต้ดิน และวันหนึ่งครับมันก็อาจจะกลับมาในรูปร่างที่น่ากลัวกว่าเดิม บางครั้งสิ่งที่เราไม่กล้าบอกความจริง มันก็คือไฟที่ลามบ้านของเราทั้งหลัง และบ้านหลังนั้นก็คือใจของเรานั่นเอง เชียบ